สวัสดีครับผมจาก Gate Import นะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ ATV 125cc mini นะครับผมมาพร้อมกับสปอตไลท์นะครับผม LED 4 ดวงนะครับผมนะฮะไฟหน้า 2 ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็ดอกยางขนาด 8 นิ้วนะครับผมเครื่องนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับเป็น 4 จังหวะคาร์บูเรเตอร์ขนาด 125cc นะครับดูแลรักษาง่ายมากรุ่นนี้นะครับช่างหรือร้านทั่วไปสามารถดูแลได้ง่ายมากนะครับผมนะครับด้านหลังมาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ท่อไอเสียปลายคู่นะครับ เสียงนุ่มเพราะนะครับดิสเบรกหลังนะครับผม นะครับ แล้วก็ มาดูด้านหน้าปัดนะครับ หน้าปัดนะครับ มีตำแหน่งเกียร์ บอกเรียบร้อยนะครับ ผมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ผมที่เปิดสปอตไลท์นะครับ ผม นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ นะครับ แต่นะครับผม นะครับ ที่สตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทกันขโมยด้วยนะครับผมนะครับกุญแจ 2 ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องที่รีโมทให้ดูนะครับผม นะครับ ให้กดตัวนี้ 2 ครั้งนะครับผม ครับสตาร์ทง่ายมากเลยทีเดียวครับผมนะครับ ครับก็ฝากไปด้วยครับสำหรับ ATV 125cc คันนี้นะครับผมสวยเท่นะครับผมขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับผมสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ